ฝันฉันก็ซ้ำซ้ำทุกวันมีเพียงภาพเธอในนั้น
นี่คือ Comica Ejoy D สิบ Pro R G B Cardioid Dynamic Microphone ครับเพื่อนๆ พูดใกล้ๆแบบนี้เลย และทั้งคลิปนี้จะมาจากเสียงไมโครโฟนตัวนี้นะครับ ไมโครโฟนเป็นแบบ Dual Mode นะครับ เป็นแบบสายแล้วก็ไร้สาย แบบสายใช้งานได้ทั้ง เอ็กซ์ แอล อาร์ ใช้งานร่วมกับ Sound Card แยกได้ หรือจะใช้ ยู เอส บี ซี ก็ได้เสียบแบบใช้งาน interface ของไมโครโฟนได้เลย ส่วนระบบไร้สายเนี่ยก็สามารถใช้งานได้ส่งสัญญาณได้ไกลถึง สี่สิบ เมตรเลยทีเดียวนะครับ เพื่อนๆมีอุปกรณ์แบบไหนก็สามารถใช้งานร่วมกับไมโครโฟนตัวนี้ได้ทั้งหมดเลยนะครับ เพื่อนๆสามารถกดปุ่ม mute เสียงได้เลย โดยไม่ต้องง้อซอฟต์แวร์นะ ปิดเสียงไมโครโฟนได้ ไฟแสดงสถานะชัดเจนมากๆ สีน้ำเงินบันทึกเสียง สีแดงเนี่ยปิดเสียง และถ้าเกิดเป็นสีเขียวคือลดเสียงรบกวน ไมโครโฟนรับเสียงแบบ cardioid pick up รับเสียงด้านหน้าเป็นหลัก ให้เสียงชัดหนาและโฟกัสเฉพาะเสียงพูดในระยะเท่านั้น ใครที่อยากได้ไมโครโฟนที่ตัดเสียงรอบข้างดีๆ ไมโครโฟนตัวนี้ตอบโจทย์มากๆนะครับ support port monitor real time ด้วย เช็คได้เลยว่าพูดเข้าไมโครโฟนไหมเสียงแตกไหมแบบสดๆ เหมาะกับคนที่ต้องการบันทึกเสียงร้อง หรืออยากฟังเสียงตัวเองเวลาใช้งาน มีไฟ อาร์ จี บี Lighting มาให้ หก โหมดหลัก ปรับตามสไตล์ของเพื่อนได้เลยนะครับ แบตเตอรี่อึดมาก โหมดไร้สายใช้งานได้สูงสุด สี่สิบห้า ชั่วโมง ในโหมดปิดไฟ อาร์ จี บี หรือ ยี่สิบห้า ชั่วโมง ถ้าเปิดไฟ อาร์ จี บี ตลอดเวลา สุดท้ายมี อี คิว preset มาให้เลือกถึง สาม แบบ จะ Low Boost Flat ธรรมชาติ หรือ High Boost เพื่อนๆสามารถเลือกได้ตามใจชอบเลยนะครับ ที่สำคัญสลับโหมดได้ง่ายมากๆ แค่กดปุ่ม อี คิว บนตัวไมโครโฟนก็สามารถทำได้เลย ในท้องตลาดเนี่ยมีไม่กี่ตัวแบบนับได้เลยนะครับ ที่เป็นไมโครโฟนแบบ dynamic แต่ราคาแค่ สองพัน ต้นๆนะเพื่อนๆ ลองตัดสินใจกันดูนะครับ